เฮ้ย ปาเลย ปานอกบทกันนะปา เออเอาเลย เอาเลย นอกบทอีกแล้วโอ้ยเนาะ
เดี๋ยว มีขีดเส้นกลาง
เออขีดเส้นกลางวะ ปานอกบทกันแล้วปา ของเขาต้นนั้นนะ อืม
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้กิน
อืม
เอาอย่างกันนะ ถ้ากันได้ยัง
นี่เออ เออเออ
รักรักกันเนี่ยนั่น
อ่า
ผมมีพี่หน่อยสูก่อน
ฝากซื้อบัตรบริหนองเลยบ่เคยผู้ใดบ่เคยเห็นโบวัชระให้มาเบิ่งเด้อเรื่องนี้หายหาย หนูยาน
ไอ้ว่าเขาเขาไอ้ไอ้ตัวสี
อันนี้ยังไม่บอกว่าใครเล่นบทไหนนะครับต้องซื้อบัตรเข้ามาชมเลยนะครับในวันไลฟ์สดจริงนะฮะแม้จะไม่บอกว่าตัวละครแต่ละคนคือคือใครเป็นตัวอะไรนะครับ
จะถามอันอันน้ออะไรต่อของใจ
ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ว่าใครเป็นตัวละครไหน
นี่ นี่พวกนี้นี่ตอนมาราก่อนมาท่านมา
โบลายเราไม่บอกค่ะ ลายจริงค่ะลายมาก ต้องรอติดตามในลำเรื่องแล้วใครชื่ออะไรบ้างนะครับ
ขันว่านอนฉันเล่นสู้
จีน่าจีน่า
สู้น้องคุณคุณอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ต้องถามก็ต้องถามคุยบอกเองลักษณะมันอ่ะ
มันเป็นจังไหน
หัวมันสิละล้าน
หืมหืม
มันใส่มิก
ส่งไอติมไม่ได้ทางนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันใน ติ๊กต็อก ค่ะ
ผมมันสีโลกแค่น้อยหรอก มันใจเสียสีเหลือง
สวัสดีลูกมาหอมแก้มหน่อยทีนึง แม่เอาข้าวมาส่ง เอาข้าวกับพ่อเบียนเด้อ
กำลังติวอยู่
อันนี้คือเราจะไปกินกันที่หลัง
ฉันรู้แล้วค่ะฉันขอกินบัญชีกันมาก
บอกป้าป้าที่ที่แรกจะหันหนามาพี่อยู่ค่อยถอดวิกไว้หลังเลยป่ะนี่ ไว้หลัง คนเสียเดียว แล้ว
ไปค่ะจะรู้คำตอบไป เอาตามนี้นะ ว่าโบโบเด้อโบกับแม่
เก็บประกันได้แล้วล่ะป้า
ตาย เพิ่นไปซื้อบัตรมาเพิ่งพระเอกโบให้พะนะ ผู้ใดบ่เคยเห็นพระเอกโบให้มา
ไอบีหน่อย อันนี้
นี่แหละผู้กำกับพี่น้องครับ
ไอบีหน่อย
ไปแม่มา
อันผู้นายผู้ใดของที่เป็นอีแค่เลี้ยงเนี่ยว่าสั้น เห็นบ่เป็นไอคิว ปา
ท่านมาน่ะส่วนมาก
ปา ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ส่วนมากเมเมเอาไป
จากช่องแม็กทีวีค่ะ
เพราะว่าตัวเพราะว่าตัวรัก
อัน ออกข้างเบิร์ดค่ะออกไปฮอดอันอวกาศพวกค่ะ อันคิดว่าจังใดก็ได้เล่นบทให้คักแน่แต่ค่ะ
เอานั่งมาเก็บบุคลิกไว้เพราะว่านั่งบนนี้
อืม
เพราะว่าบท
นาราแนนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
บทสัญญา
เอออันนี้สรุปว่าเป็นผัวเมียกันใช่ไหม อ๋อ อ๋ออยู่ในเรื่องใช่ไหมอืม คือพากันให้แท้คือพาเป็นให้แท้ อ๋อ
ไปท่องอันนั้นมา
ดี เป็นบอเป็นคนหูบอเป็นบอในเรื่อง
จังหวะ
โอ โอเสียเมียเป็นบอนี่โอ้ เอาพี่น้องต้องรอติดตามดูผู้ใดก็ซื้อซื้อเสื้อนบัตรคำว่าเบิ้งโบวัชระให้เป็นคนไม่เคยเห็น ในชีวิตจริงนี่เคยมีบอ
โบ
<laughs> จริงเหรอ โอเคเออเออ
บอห้างห้างห้างจะห้างจะตัดห้างจะตัดตลกตลกว่าสวนสิงกันนี่โบกัน
เออ อืมพอเศรษฐีต้องนิ่งก็นี่มันบอ
สามปากคิ้วก็หมอมอก
อืม
มันครับครับ
เอาง่ายๆว่า ตัวที่เราเล่นมันไม่ใช่เรา
อืม
คือเล่นเล่นเนี่ยมันฉีกบทออกไปแบบว่า มันหายจากบุคลิกเดิมไปเลย
การสู้เรื่องแบบการการสีดาเนี่ยสี
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นของใครเป็นอย่างนี้ ส่งอารมณ์แบบนี้ก็ได้ จาก กูพอดีบางไงเดี๋ยวมันบอกมันสามารถ
เป็นเป็นที่จะแบบได้บานบอก
สามารถ กูนี่หักมึงทุ่มเทกับมึงทุกอย่าง ตอบแทนแบบนี้ ให้แบบนี้ใจก็ได้ให้แบบให้ นั่นแหละ
กูเหลียใจไหมเหลียใจหลาย
บอกเลยแล้ว
เขาทุ่มเททุกอย่าง ตอบแทนกูจังสี่ที่เป็นให้
ตลกมวลเด้อพอพระสมบัติครับผม
มันมีหลายรีวิว
ตอนนี้กำลังติวพระเอกโบพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ เออ
เออเรียนหา พยายามพยายามใช้เสียงหลายๆรีวิวให้มัน
พี่ท็อปกำลังให้ character อยู่นะครับเพราะว่าโบต้องเล่นฉีกจากเรื่องเดิมที่เป็นพระเอกเรื่องนี้ต้องเป็นแบบกึ่งพระเอกร้ายนะครับ เป็นการพลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งพี่น้องของโบวัชระ ในการเรียนรู้ศาสตร์ขั้นต่อไปคือการเรียนรู้การเป็นตัวร้ายนะครับ
การส่งการส่งอารมณ์ให้คนร้องไห้
เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่นะครับปีใหม่เคมิกาก็มีบทบาทในเรื่องนี้นะเป็นสาวนวลพิมพ์นะครับ นี่นะ อยากเอ็นดูครูท็อปด้วยเนาะ เออ อืม
เอาสิเอาพ่อวีเอาพ่อวีเรียนนะเธอก็เป็น การตอบความลับอีก คือจังคือจังเวลาเวลาขึ้นฉากกันว่าเวลาเวลาซุ่มโบล้ำเนี่ยเรื่องเนี่ยทีมออนตอบอย่างเช่นสมมติว่านะ นั่นนั่น เสียใจดิ
นี่คือเบื้องหลังการซ้อม พี่น้องครับไม่เอาบรรยากาศมาฝากเพียงแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ
ไม่
อืม
มาถามถามตอบกันนะสินะ
อืมเป็นครูไม่อีกพี่น้องหลาย character
ที่ไหนแล้วมัน
เป็นว่าเอ็น
ข้ามจ่าสารแพทย์
เอ็นดูอาจารย์นี่ มาแล้ว มาให้กำลังใจปีใหม่ด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกของระเบียบวาทศิลป์ที่ได้แสดง มีบทเต็มตัวนะครับ ขอฟังเสียงลำสดๆสักหน่อยหน่อยค่ะ ปีใหม่เล่นเป็นอะไรเรื่องนี้
ฉันไม่เห็นแบบ
มึงเห็นมึงคือบ่รู้ตัวกู
เป็นผู้ใดก็ลูก
มึงเห็นมึงก็คิด
นุ่นพิมพ์ผักป่ายบอบทบทพี่หน่อยเก่าเนาะ
ไง
ขอฟังแน่จากก่อน เอาเอาอีกสักหน่อยอ่ะ
เฟ่งเฟ่งเฟ่งไหนมัน
นนพิมพ์หาบกระตาคง
เพราะว่าเบิ่งแล้วกันนั่งเฟ่งอย่างเดียวนั่ง
หาบเทียแถมคืนขอทานกิน
นั่งใส่เสียงเลเวลเดียว
ย้อนว่าสิ่งเจ้าของ
ใช้เสียงใช้เสียงโทนเดียว
ดอย แสนที่อายก็อดกัน มันจึงเป็นนาบ่เห็น
นี่งานไปใส่
ปอน คำใส่นอนอยู่หันมันเป็นหน้านายสะอาด คันเป็นเป็นแม่ห่างก็เคยสัวย้อนหัวป่า อันนี้มาย้อนหัวมา บ่ห่วงเฮาผู้หา เมีย
อืม
นอนหัวแต่
แล้วเราตัวตื้นพี่น้องต้องรอติดตามนะครับเป็นการ พลิกบทบาทของศิลปินหลายๆคนเลยนะครับ ที่มาเป็น New Generation ใหม่ นะฮะอาจจะเล่นเป็นอย่างกับพ่อใหญ่
ตัวเก่า
ตัวเก่าคือเก่าเป็นบอ ได้ให้เพราะเรื่องเนี่ย
อีนอนพิม
โอ
อี้นอนพิมขี่
ไอไอสุดใจปลายเรื่องอืม
มึงมาหากินน้ำกูยังไงเอ๊ะ
แต่งเมาอีกว่าบ่เนี่ย
ถ้ากูไปหาตูดนะแบบเลยเว้ย
เออ สิสิแต่งผีบ้าอีกว่ามื้อนี่แต่งแต่งบ่ปีนี่โอ้ต้องเมาคือเก่าแม่นบ่
เมา กำลังจะเป็นคนสูตรเก่ามาพอสูตรใหม่ที่
ไม่ได้ใส่ไงสุดได้ออกจากเดียวเออ
ไม่ก็คือเวลามันเหลือไงท็อปก็เลยจะเก็บ
จะจะเก็บชาก่อนเอา
มาหาพรุ่งนี้ก่อน
พ่อใหญ่พนา อาจารย์ท็อปพี่น้อง แมนมันมาเอ็นดูเอ็นดูติวเตอร์แต่ละคน อ้าวพี่น้องเอาบรรยากาศไม่เพิ่งแค่นี้ก่อนพี่น้องครับไม่หิวข้าวไม่ไปกินข้าวสักเกิน เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับเรื่องใหม่ล่าสุดยี่สิบมกรานี้ได้ดูได้ชมแน่นอนใน นะครับ รอติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นการประชันบทบาทหลายคู่พระคู่นางเลยนะครับเรื่องนี้กระจายบทได้เล่นกับทุกคนพี่น้องมีบทสำคัญสำคัญหลายๆบทที่ให้ดูนะครับ พี่แพทเป็น นั่นลืมเรา อันข้าเมือนภาคปลายเรื่องครับ ต่อจากพี่ท็อปนารากรนะครับ ภาคต้นสุดใจก็เป็นตาหยองคือเก้าภาคปลายก็เป็นปลาท็อปคือเก้า
เอา เอาตอน
นี่นะ
มาขอเขา
ปีใหม่ภาคปลายครับพี่แต้วภาคแรกสำหรับสาวนวลพิมพ์นะครับ
เอาหนี
อันนี้บุญบ้านก็บุญกฐินครับพี่น้องกับบุญเจียเข่าค่ะ
ซับบทกันดี
เออ
รอบนี้
โอ้
ปกติเราเป็นแม่นมเด้
เออเออเออ
แต่ว่ารอบนี้เขาโยกมาดันออกครับอันนั้นแม่บุญเฮือน
เนี่ย
เริ่มจากแรก
อืม รู้ตัวพี่น้องนี่กำลังติวพี่น้อง แต่เลยมีติวเตอร์กำลังติวนะครับ
ไหวพอดีไป
อืม ติว กำลังติว character ติวบทกันอยู่พี่น้อง เราติดตามได้ยี่สิบนี้นะครับเอาไปแล้วเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวบรรยาก อ้วนกดปิดไลค์ให้หน่อย